สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ วันนี้มาสวนนะคะ สภาพสวนค่ะ <laughs> เอ้ย หนาวนะคะ ลม ลมก็แรง บรรยากาศดูค่ะพี่น้อง ท้องฟ้ามืด มืดครึ้มนะคะ ไปดูพริกค่ะ ดูตอพริก ว่า เป็นยังไงมั่งดูค่ะ พังหมดเลยค่ะ ทุกคนลมแรงนะคะ ลมแรงฝนตก ดูสภาพ <laughs> จะรอดให้ไหม มารอลุ้นกัน มารอลุ้นกันนะคะ ทุกคน เข้าไปดูซิเข้าไปดูซิดูค่ะน้ำขังเต็มเลยนะคะ ทุกคน <laughs> น้ำขังเต็มเลยค่ะ ดูนี่ต่อพริกนะคะ มันจะ มันจะอยู่ให้ไหมคะพี่น้อง โอ้ยมัน มันร้อนด้วยมั้งคะทุกคน ตายหรือเปล่าคะเนี่ย ตายหรือเปล่าคะ มารอลุ้นกันค่ะ summer นะคะทุกคน เพราะว่ามีน้ำขังเต็มเลยค่ะ เพราะว่าฝนตกนะคะ แล้วก็ ผ้ายางคลุมอาจจะร้อน แล้วก็ อาจจะตายหมดก็ได้ค่ะ ก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องดูก่อน ดูว่ามันจะยังไง มันจะรอดไหม ถ้ารอดก็ได้ปลูกนะคะ ถ้าไม่รอดก็คือก็แล้วแต่ ตายก็คือตายนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ นี่นะคะ ก็เอาฟางมาปิด ดูต้น ต้นข้างบนนี้ตายนะคะ ทุกคน แต่ไม่รู้ว่าข้างล่างใต้ดิน ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่า มันจะรอดให้ไหม ก็ยังไม่รู้นะคะ ทุกคน แต่ข้างบนเนี่ยไม่เหลือนะคะ เห็นไหมคะทุกคน ไม่เหลือ แต่ใต้ดินเขาอาจจะไม่ตายก็ได้ค่ะ เขาอาจจะเกิดก็ได้ อาจจะแตกขึ้นมาก็ได้ หรือว่ามันร้อนด้วย แล้วก็หนาวด้วย อาจจะตายหมด อันนี้เราก็ไม่รู้นะคะ หาย <laughs> มานะคะทุกคน ตะกับตะกับตะกับ นี่ค่ะ ก็จะเป็นสภาพนี้นะคะทุกคน ที่ร้านถั่ว หมดแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ดูค่ะ สวนผัก ก็ไปหมดแล้วนะคะทุกคน ไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ ดูค่ะ ดูผักกะหล่ำดาว ไปหมดค่ะ ไก่ตอนที่เขายังไม่ขายไก่ไก่มากินหมดนะคะทุกคน คิดว่าไก่มากินหมด ไม่เหลือเลย ไม่เหลือเลยนะคะ เห็นไหมคะ เขากินหมดเลย นี่ค่ะ ตายแล้วค่ะ ทุกคน นี่นะคะ แต่เขาเหมือนเหมือนเขาแตกขึ้นมาอยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้ ไม่มีอะไรเหลือแล้วนะคะทุกคน ก็บรรยากาศค่ะทุกคน ดูค่ะ อุ้ย ไปค่ะทุกคน กลับบ้าน นี่ก็ จะเป็นภาพนี้นะคะทุกคน <laughs> ก็มันก็ตายหมดแล้วนะคะ แต่ก็เดี๋ยวก็หน้าร้อนเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาค่ะ หน้าร้อนเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมานะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้อยู่นะคะ องุ่น <laughs> เงาหมดแล้วค่ะ ไก่ก็ขายหมดแล้วนะคะ ที่เขาก็จะขาย ไม่รู้ว่า ปีนี้ ปีนี้ไม่รู้จะได้ปลูกผักที่นี่อีกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเขาขายที่ เขาขายที่แล้วนะคะทุกคน เลิกกับเมียก็ขายที่ ก็ไม่รู้จะได้มาอีกหรือเปล่า แต่มาก็คงมาดูพริกค่ะ เขาคงไม่ได้ขายนะคะ ดูค่ะ ดอกไม้นี่ก็ไปหมดแล้วนะคะ หน่อไม้ฝรั่งนี่ไม่ตายนะคะทุกคน หน่อไม้ฝรั่งนี่ก็ เดี๋ยวพอหน้าร้อน พอหน้าร้อนเขาก็จะขึ้นมาค่ะ ไม่ตายนะคะ เขาจะแตกหน่อขึ้นมา นี่นะคะ เนี่ยเขาไม่ตายนะคะ ยังเขียวอยู่ โคนเขายังเขียวอยู่นะคะ พอหน้าร้อนเขาก็แตกหน่อขึ้นมาค่ะทุกคน ก็แอดก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ